สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube มิตซูเพื่อนคู่ใจ by supa ค่ะ วันนี้พามาส่งรถที่นครราชสีมาอำเภอปากช่อง มาส่งรถให้กับคุณปุ๊นี่เป็นลูกค้าของพานะคะ เป็นรถตอนเดียวแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าทำอาชีพเป็นฟาร์มโคนมใช่ไหมคะ ลูกค้ามีวัวเยอะเลยมีร้อยกว่าตัว เรื่องจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องเป็นห่วงเคสนี้ใช้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ทางแบงก์กรุณาให้ดอกเบี้ยพิเศษมาก็ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าวันนี้ topic วันนี้พาจะมาคุยกับลูกค้าว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถในระบบโซเชียลในออนไลน์นะคะ ลูกค้าหลายท่านบอกกับพาว่าซื้อรถในออนไลน์ไว้ใจได้หรอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่อง option ต่างๆของรถ เดี๋ยวพาจะมาสัมภาษณ์คุณปุ๊ให้ฟังนิดนึงว่าซื้อรถออนไลน์ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณปุ๊ คุณปุ๊บอกพาหน่อยว่าทำไมถึงเลือกซื้อรถออนไลน์กับพา
เพิ่นดูในผ่าน YouTube แล้วเห็นก็เลยโทรคุยกับคุณพา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวครับ เพราะว่าหนึ่งคือการจองการจองจองสามพันขั้นแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณพาเอาเหมือน
เลขที่บัญชีบริษัทอ่าใช่
เลขที่บัญชีเป็นบริษัทครับมันไม่น่ากลัวตรงนี้ผมก็ดู
ไม่มีโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเลยนะ
ใช่
โอนเข้าบัญชีบริษัทตลอดเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วกลัวไหมคะว่าพาจะมาส่งรถหรือเปล่า ของจะดีไม่ดียังไง รู้สึกมั่นใจไหมคะ
มั่นใจเพราะดูจากเพจดูจาก YouTube มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมาก
อ่าค่ะ
ไกลกว่านี้ก็ไปส่ง
ไกลกว่านี้ไม่ส่งใช่ค่ะ
ครับ
ส่งให้ทั่วประเทศจริงๆ
ครับครับ
โอเคค่ะ พาจะไม่รบกวนเวลาลูกค้ามาก เดี๋ยวลูกค้าจะต้องไปดูแลฟาร์มต่อนะคะ วันนี้พาแค่อยากจะบอกให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจว่าการซื้อขายรถออนไลน์ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ พวกเราเป็นทีมขาย Delivery ส่งให้ทุกที่ทั่วไทยจากมิตซูเซโคย่ารามอินทรากมสิบแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ว่าพาจะมีรูปแบบของรถแต่งสวยๆแบบไหนมานำเสนอ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของพาด้วยนะคะ วันนี้พาและคุณปุ๊และช่วงยาวคันนี้ขอลาลูกค้าไปก่อนพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ